Without trying. And how will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be.
ตอนนี้ก็มาถึงนะครับนครพนมนะครับตอนนี้ ต่อไปก็จะไปมุกดาหารนะครับภูมโนรมนะครับวันนี้ให้เขาถ่ายภาพอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้ช่างดีมนะครับ ก็ห่างหายไปหลายสัปดาห์นะครับประมาณสามสัปดาห์ได้นะครับ ไม่ลงคลิปนานครับ
ของหน้าเต้งอ่ะเนี่ย
อันนี้มาแวะ กราบไหว้สักการะ ไอ้พระธาตุพนมนะครับตอนนี้
ส่งลงกลุ่มเหรอวะ
เดี๋ยวจะไปมุกดาหารนะครับภูมโนรม มากับกลุ่มวัยรุ่นอินโดนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว ผู้พนรมมันแล้วได้
ไปครับไป
มาวัดพักวัดเดียวแล้วก็กลับบ้านครับผู้มนุรมไม่ได้ไป
เข้าไปข้างในวัดกันครับ ได้ไปครับ เอาข้างในไม่รู้เขาให้ถ่ายหรือเปล่านะครับ อันนี้คือเอ่อ กลุ่มนะครับอันนี้ นะครับตอนนี้เข้ามาข้างในกันแล้วนะครับ
ธุรกิจการค้าก็ขอให้การงานของท่านก้าวหน้า
ว่าไงช่างแดกครับ สนุกไหมครับทริปนี้
ก็ขอให้การค้าของท่านก้าวไกล
สนุกไหมครับทริปนี้ นี่ข้างในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
ค้าลูกหลานหรือว่าท่านรับราชการใดๆสาธุขอให้
ทำบุญนะครับอันนี้ จากเดี๋ยวถ่ายเลยเด้อ อ๋อนี่ก็ได้ ดอกไม้ธูปเทียนเรียบร้อยเลยนะครับ ก่อนจะเข้าถอดรองเท้าก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่มุกดาหารเลยนะครับ โอเคนะครับก็พร้อมเดินทางกันเลยนะครับตอนนี้ อันนี้เป็นโซนิคเครื่อง ซี บี นะครับคันนั้น อย่างจับเลย ไป นี่บรรยากาศรอบๆนะครับนี้อยู่ปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันนครพนมนะครับตอนนี้ ไปกันเลยครับเดี๋ยวให้ให้ชมภาพคูณสองนะครับเพราะว่าไม่ได้ถือ ไมค์มานะครับ ผมจะตัดเสียงออกนะครับ ตอนนี้ถึง ถึงภูมโนรมแล้วนะครับมุกดาหารนะครับอันนี้เป็น X-Max นะครับอันนี้ กลุ่ม X-Max ก็มานะครับ นี่กำลังขึ้น ขึ้นเขานะครับตอนนี้
กี่ตัวกี่ตัวนั่นน่ะ ไปนี่ตัวถึงเมื่อเลยไปนี่ก็ได้
เออ
ใส่กระตาประกันละเมื่อ
เราก็บอกแม่น ประกันเลยบ่ ถ้าเป็นห้อยขึ้นเกียร์เกียร์หนึ่งเกียร์เอียดแล้ว
ล้อ แม่แล้วสับหนกเลย
โอโนว่าเข้าไปจะบิดเด้อ
โอ้สูงนะครับภูมโนรมนะครับ
เจ้าบ่เคยมายังบ่เคยมา สั้นแห้งเลย มาแล้ว
มันล้อ
อ่าตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ
นี่ว่าอย่างลงหน้าวะ คืออยู่
ตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ
ลงหน้าล้างอย่างมันคืออยู่ได้ แยกขายครับ
อ้าวโม่ใช่บ้างอะไรขึ้นได้
เอาเขา
ยูซุปยูขึ้นได้สิบอกแล้วเอ็มที่มาก่อนเขาเอ็มร้อนเอ็มร้อนร้อนมาเอ็มเอาพ่อดัก
ฮะ โอ้ยกูอยากให้มึงเอาหูไปโต้งเนี่ยเมื่อกี้ เดินเบาซื่อๆยังได้ยิน
นี่ก็มาถึงแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้
แสดงว่าถามเขาว่าจอดรถอยู่ไหนครับ
แบบนี้เนาะเขา
มาถ่ายรูปเลยงาม
โอ้สวยนะครับ อันนี้พระใหญ่นะครับ หน้าตักน่าจะยาวอยู่นะครับ
อนุโมทนาบุญ
แต่ไม่รู้ขนาดนะครับ
เตือนใจอรุณวรคุณพร้อมด้วยครอบครัวอรุณวรคุณ คุณโยมวิรัตวิวัฒน์นะ พร้อมด้วย
นะครับอันนี้บรรยากาศข้างบนนะครับอันนี้จะเป็นองค์พระนะครับข้างบน องค์พระอยู่ข้างบนนะครับ
อนุโมทนาบุญคุณโยมประภา
ตรงนี้จะเป็นที่ทำบุญนะครับ
อายวันพร้อมด้วยครอบครัวอายวันจากอำเภอ
เดี๋ยวพาไปชมข้างล่างกันนะครับ ตอนนี้ถึงองค์พระใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ เป็นช่างกำลังก่อสร้างนะครับข้างบน อันนี้กำลังขึ้นไปพระใหญ่นะครับ อันนี้ฐานพระใหญ่นะครับ โอ้ลมเย็นมากนะครับตอนนี้ โอ้เมื่อยเมื่อย <laughs> โอ้ จักครับ นี่ครับ ศาลายังสร้างไม่เสร็จนะครับวิวสวยนะครับเดี๋ยวพาไปชม อันนี้ครับชมข้างนอกนะครับบรรยากาศ บรรยากาศดีนะครับ หลังมุมพระใหญ่นะครับ โอ้โห โอ้ใหญ่มากนะครับ ว่าไงครับ
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยวะ โอ้ ขออภัยนะครับลมแรงไปหน่อยครับ เดี๋ยวพาทัวร์องค์รอบองค์พระใหญ่นะครับ อยู่มุกดาหารนะครับ โอ้สูงเลยเนาะ ไม่แดง สูงขนาดเนาะ เดี๋ยวจะพาไป ดูองค์พญานาคนะครับข้างล่างครับ องค์พญานาคจะอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับไกลอยู่นะ ฝั่งนู้นจะเป็น ฝั่ง ลาวนะครับอยู่นั้น โอ้บันไดเลดอย่างดีเลยครับ บันไดเลดอย่างดีเลย นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ อันนี้สมานนะครับ
ถ่ายรูปอยู่ไอ้
จะเป็นหน้าตักองค์พระใหญ่นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ มันย้อนแสง ใครอยากมามาได้นะครับมาเที่ยวได้นะครับ ตอนนี้หมดน้ำมันไปร้อยเจ็ดสิบบาทครับจากสกลนคร มามุกดาหารกับนครพนมครับ นะครับหลังจากลงมาจากไหว้พระองค์พระใหญ่นะครับ จะพาไปดูองค์พญานาคนะครับ ระหว่างทางนะครับจะมีระฆังห้อยนะครับ ผูกผ้าแดงนะครับ ไม่รู้ว่าหมายถึง อะไรนะครับ ตัวเล่นข้อหน่อยไหมตัวเล่น
เอามือประกอบจุดนี้
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย พี่ตาไม่เคยเหรอ พอได้ไม่ต้องเหรียญนี่ทำไมอ่ะ
ใกล้จะถึงแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้องค์พญานาคนะครับ อันนี้ผูกผ้าแดงนะครับ ไม่รู้หมายถึง หมายถึงอะไรนะครับ ผมก็เพิ่งมานะครับ <laughs>
ไม่รอเลยนะ
โอ้สวยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ องค์พญานาคนะครับ สวยครับสวย มันจะเป็นที่ทำทำบุญนะครับ พญาเต่าหินเสี่ยงโชคมหาลาภ ตรงนั้นนะครับ นี่ก็แวะทำบุญก่อนนะครับ
พี่มี พี่มีถ่ายคลิป
เราไปไหว้องค์ปู่กันต่อนะครับ ทางพิษก็ได้ทำบุญซื้อดอกไม้ครับธูปเทียนนะครับ
เขียนไงพี่
มองได้ครับเขียน
มีเพื่อนมึงบอก
เออเออโอ้เสียอะไรตำกู อุ๊ยจุ๊
รถไปรถมาเลยมา เดี๋ยวบอกรถชนมัน
บ้าเสีย ผมเคยมาเนาะ ลอดช่องที่หนึ่งนะ ลอดช่องที่หนึ่งเพื่อสะเดาะเคราะห์ ผูกผ้าแดงวะลอดแล้วแล้วก็ยังผูกมองใดก็ได้บ่
เดี๋ยวๆเขาเขาสลับทางใดขึ้นวะ เราต้องอ้อมเราต้องเข้ามาทางนี้
เดี๋ยวพาดูช่างพิษทำให้ดูนะครับ
เฮ้ยจะมาไทยไหม
<laughs> ถ่ายแล้วไว้ น้ำถ่ายอย่างเดียวได้ยูทูบเบอร์เนาะ
รอดหางไอ้พีท
เลื่อนบ่
<laughs> มาต่ำเลยได้โชคลาภเลยเพิ่น <laughs>
ไม่ยัง
มอบมันเป็นทางไปบ่มอบนะ นี่นะครับองค์ปู่พญานาคนะครับ ต้นยิ้มเลยต้น ยิ้มหนู ไอพิษเลยจ้ะ ไอ้จ้ะไอพิษเด้ ไปก็ออกมาไหม
ไปไป
ก่อนจะลงก็พักแวะถ่ายรูปนะครับ เป็นที่ระลึก ใครอยากมามาได้นะครับมุกดาหารนะครับ ผมไปมาสองที่ครับ วัดพระธาตุพนมกับ วัดภูมโนรมครับวัดนี้ นี่สอลุงนะครับ สอลุงขับโซนิกเครื่องซีบีนะครับมา ว่าไงครับ
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้
ประหยัดน้ำมันไหมครับ
คือเท่านั้นแล้ว
สลุงประหยัดน้ำมันไหมครับโซนิกเครื่องซีบี
โอ้สองสองสอง
ฮะ
อย่าเมาอย่าเมาเบิดร้อยห้าสิบเลยเนี่ย
บอกร้อยเจ็ดสิบเลยได้
ฮะ
เป็นร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเหรอ
อืม
ร้อยห้าสิบ โลขาเมืองเติมอยู่ห้าสิบบาทพอดีฮอดบ้านเลยห้าสิบบาท
ไปปะ
โอ้ยพี่ดึกร้อยเจ็ดสิบ ร้อยร้อยห้าสิบ ผมตั้งร้อยเจ็ดสิบเมตรวะเรียกว่า ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ก็เติมที่ห้าสิบบาทกับสองร้อยก็พอดีเลยกลับมาเงินเลยสองร้อย